หากคุณกำลังหาสติกเกอร์คุณภาพที่ส่งให้เพื่อนแล้วไม่ต้องถามสุขภาพเลยสักคำ
หยุด
เราขอภูมิใจนำเสนอสติกเกอร์ของแก๊งขยะ ซึ่งคำแต่ละคำก็ออกแบบมาจากเสียงพูดของพวกเราทั้งนั้นเวอร์ชัน2ที่มีคำพูดและมีเสียงของพวกเราทั้งหมด4คน ออกแบบดีไซน์โดยพระสุโรผู้ออกแบบพระอินทร์และพระอิศวรจำกัดซึ่งวันนี้วางแผงแล้วที่ไลน์สติกเกอร์ทุกสาขาคุณสามารถไปจับจองเป็นเจ้าของได้และสามารถส่งให้เพื่อนให้แฟนให้หลานให้หมาข้างบ้านหรือว่าแมวข้างกำแพงที่ไหนก็ได้ที่คุณต้องการเพียงราคา60 บาทถึงแม้ว่าจะดูแพงแต่เราก็แบ่งกันหลายคนนะไทยที่ยังไม่ซื้อฝากซื้อด้วยครับ
ไม่จริง
อยากได้ที่หนึ่งมั้ง
ได้เดี๋ยวจัดให้
ยากหน่อยนะไอ้เหี้ย
ทำไมมันไม่ได้ที่หนึ่งเลยว่าหลังๆมาเนี่ย
รอเป็นจริงกันตายก่อนบอกก่อนแล้วเราค่อยไป
อย่าไปที่หนึ่งเลยออกนอกเมืองยังทำไม่ได้เลยช่วงนี้ <laughs> ออกนอกเมืองยังยากเลย
จริง มันเล่นเกมนี้มันได้ที่หนึ่งมันยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆวะ คือเหมือนไอ้คนที่มันเล่นอยู่นี่เป็นผู้เล่นเดนตายหมดเลยนะ มันรัก PUBG มากเลยมันไม่ไปไหนเลย
ไม่เหมือน PUBG Lite เนาะ
จริงเข้ามาเล่นเพื่อความสนุก
กูโดนแต่เลเวล500ยิงตายอ่ะคืออะไรวะ
แล้วพอมันยิงตายก็ขึ้นเราเลเวล70
โอ้
40เนี่ย <laughs> โคตรกระจอกเลยกู
เฮ้ยเราจะลงดาดฟ้าได้ไหมเนี่ย
ได้ลงดาดฟ้าเลย
มันมีรูให้ลงมาอยู่
นี่แน่นะ อุ้ยเต็มเลยวะ
เออดาดฟ้าดาดฟ้าเล็งดาดฟ้าเลย
ตีหนึ่ง จัดไป
อืม
ทำไมเราไม่ไปรูดข้างล่างแล้ว
เอาเลยเอา
วิ่งขึ้นดาดฟ้าวะ
เอาเลยเอา
อ๋อ
อ๋อคือถ้าแบบลงตามตึกเลยพวกนี้มันจะมี ร่มชูชีพเก็บไอ้ตกด้วยเหรอไม่รู้นะเนี่ย
เฮ้ย
มันจะมีร่มชูชีพให้โดดว่ะ
เฮีย
แม่ไอ้เหี้ยนี่มันลูก
กูเห็นคนกูเห็นคน
มึงเจอลูกซอง5ดาว SF แน่
ไม่อยู่ในนี้โคตรกากอะไรเหี้ย
ลูกซอง5ดาว
กูลองกลางหน่อยดิ เฮ้ยถ้ากูตายมึงบอกคุณเอ้ยมึงชุบกูด้วยนะ กูอยาก
ฮูเล่ฮูเล่
เฮ้ย ว้าว โอ้โห
โอ้ย โดนแล้วโดนแล้วกู
โอ้
โดนแล้ว
ยัง
ทำไมมีแต่กระสุนให้เก็บวะ
<laughs> เก็บไว้เพื่อน
ไม่มีปืนเลยเหรอ
เออไม่เห็น balance เลย
โอ้โหทอมมี่กัน
เฮ้ยเชี่ยไอ้ตกใจหมด
เฮ้ยเชี่ย
ด้วย
กูมุมมองบุคคลที่หนึ่งอยู่ไอ้สัตว์ไอ้ กดปุ่มผิด
เอากระทะฟาดหัวไปเมื่อกี้ เฮ้ยไม่มีปืนสักกระบอกเลยเหรอตึกนี้
<laughs> จบแล้ว
เอาลูกซอง5ดาวไหม
โอ้
ฮูเล่
<laughs> ไอ้เนี่ยหาแม่
เหี้ยกับ SF ไอ้เหี้ย
ไอ้ฮูเล่มันต้องปาระเบิดใช่ปะ
ใช่ถ้าเอามีดเสือถ้าเอามีดฟันก็สแควก
เออ
อ๋อ
โอ้ยติด
สแควก
<laughs> กูจะเข้ามาเก็บของ
ไม่มีปืนเลย
<laughs> ระเบิด ฮูเล่
เด็กรุ่นใหม่โตนั่นแต่พวกกูเราฮูเล่มาก่อนทั้งนั้นแหละ สแวก
มีดฟันมุมตึกจนตัวตายอ่ะกูตอบมาหมด
ไอ้เหี้ยดีใจบักไอ้สัส
ทำไมมันไม่เข้าสักทีวะ จะมีพวกแย่งบัก แย่งหาแม่ง
บักกองเขียวบักเสาไฟฟ้าบักกูดังเชงวับเชงวับลงบัก ยุคแรกกระโดดกดปุ่มพียุคหลังๆกระโดดเป็นสกิน
ใช่เป็นสกิน
ไอ้เหี้ยแม่งคือปิ้นแม่งคือ screenshot เหมือนกันด้วยนะประเด็นเลยไอ้เหี้ย
กูรถไปเถอะไปเถอะ
ใช้โปรได้ด้วยการกด
ไปไหน
screenshot ไอ้สัส
ไปรุดไปรุด
โรงแรมก็ดีโรงแรมก่อนไม่ไปโรงแรมเหรอ
ไปรุด ได้เดี๋ยวกูไปกูเอารถไปด้วยกูฉลาด
ชมตัวเอง
เฮียรถสตีฟโรเจอร์นี่หว่า
เกมนี้มันมี item จริงเปล่าวะเฮ้ย
เฮ้ยมันยิงมา
ใครยิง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 ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้
ไอพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกศรสวม
กูมีแต่ปืนพกอะตอนเนี้ย
โอ้มันยิงมาจากสนามมวยเลยเหรอ
อุ้ยลูกซองคนเหล็ก้
โอ ยยิงแม่นนะด้วย
ลายมังกรป่ะ
เปล่า
สองทอง
ลายมังกรนี่ยิงมามีปลิว <laughs> เลยมือปลิว จุดเอจุดเอ
เฮ้ยใครยิงวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันยิงมา
ไม่เมื่อกี้ใครยิง M16
คนเหล็ก
คนลูกซองใส่เขาหักมอง
F16 เสียงยังไง
โอ้เสียงชัก ไม่เห็นมีปืนที่อะไรเลยวะเกมที่นี่มีปืนปะเนี่ย
เจอสายทอมมี่กัน
ไอ้เชี่ย
อะไร
อะไร
เหี้ยวะ
<laughs> อะไรอีก
กูตกใจกูตกใจ
<laughs> มันยาอ่อนแล้วเหี้ยแค่นี้มึงตกใจเหรอ
โอ้ยเหี้ยยันแม่พวกยี่นี่
ขอโทษ ขวนอนขอโทษ
<laughs> ขวัญอ่อนเลย
ไม่ไง
เหี้ยกูมีสโคปเหมือนกันนะ
มันอยู่ไหนวะมันยิงมาถูกวะ
ทำไมมันเห็นเราทุกการกระทำเลยวะ
โอ้ยตรงนี้มีก่อสองทุกคน <laughs> อย่ามีมึงเอาลูกซองยิงคืนหาแม่ง
มันต้องกลัวบ้างแหละ
พวกเคียที่สร้างสถานการณ์เหรอ
เจอพี่ลุนกระดำแทง
เหี้ย โยกังเอ้ยอ๋อมันอยู่ประตูมันอยู่
เฮ้ยโอ้กูเห็นแล้ว
พี่ลุนกระดำแทงแม่งโยกังเหี้ย
ประตู เอาไม่ได้เหรอ
เอ้ยมันอยู่ไอ้เหี้ยมันอยู่คาสิโน
คือเหี้ยอะไรวะ
มันคือรีบอร์น
ลืมเลย
มันอยู่คาสิโน
ตรงไหน
อยู่ในคาสิโนเลย มึงจะได้เหรอ
กูไม่เห็นการ
ตาย
เออกูมีรถอ่ะ
เคลื่อนไหวเลยทั้งสิ้น
ใช่แล้วมันยิงอะไรกันวะ
กูว่า ตายเปล่าอย่าเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยโดนไปนัดหนึ่ง
นัด
แม่งคมๆไม่โดนเลยกู
แน่จริงมึงโผล่มาดิ
ไม่ได้เล่นดอททุกวันเลยเล่นเกมที่โคตรกากแล้ว
เฮ้ยไม่เกี่ยว ยิงมันอยู่ในหัวใจอยู่แล้วบูม อ๋อมันอยู่ดาดฟ้าคาสิโนเหรอทำไมมันมีควัน
ใช่ดาดฟ้าคาสิโน
แล้วทำไมเราไม่ขึ้นมายิง
ตรงนั้นอะ ตรงนั้นตรงนั้น
ไหนกูลองขึ้นข้างบนไปยิงแม่งดูดิ
ทำไมมึงไม่ขี่รถขึ้นไปอ่ะ
มันก็ได้ยินเสียงนี่ <laughs> กวนตีนเหรอ ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวมันอยู่ตรง mark สี่ตัวหนึ่งอะ
กูก็เห็นทุก
เฮ้ยมันวิ่ง
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อย่างเลย
โล่งๆเลยเนี่ย
ไอ้กูเห็นแล้ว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 ตายตายโดนกูยิงโดนกูยิง
เออตายโอ้มึง last shot ได้นัดเดียวเลยเหรอ
ไง กูเองไม่กูเองกูยิงมันตายไป
มันอยู่ตรงซากรถ mark สี่อะมันนอนอยู่อะ
ไม่เยี่ยผีมัน
โอ้
โอ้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 
เยี่ยผีคนนี้
คม
โอ้
ยิงจากไหนวะยิงจากไหนวะ
ไปยิงกูคารถเลย แล้วไง ขี่วน
กูเจอไปแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยผีมันขึ้นมา quick scope นัดเดียวไม่ได้ last shot ชาวบ้านก็เลย
เฮ้ยตรงกูนี่เห็นตูดสองคนเลย
กูเห็นแล้ว
ปืนกู damage มันแรงไงน้อง แค่นี้ก็มีผลงานละ
นี่ไง
เอ
ว้า
โอ้โห
อ
ว
ด้วยวิน94แบบคมๆ
ไอ้ เหี้ยแล้วทำไมต้องแบบ มันอยู่ตรงไอ้ตึกป้ายเขียวปะใช่ปะ
ไม่มันอยู่ตรงซากรถอะ
นั่นน่ะมันปาสโมกอยู่อะ
เออ
อ๋อ
มันชุบมันอยู่มันชุบมันอยู่
เจอนักวิทยาศาสตร์
เกี่ยวเหี้ยกับนักวิทยาศาสตร์มั้ง
อพอลโล
อ๋อเฮ้ยมัน โอ้ยมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
เฮ้ยมันอยู่คาสิโนสามตัวเลย
ใช่
กูเองกูเองกูเอง
มันโดนล้อไปหมดแล้วมันโดนล้อไปหมดแล้ว <laughs> โดน FBI คิดว่ายังไงกับการเรากระจายไปทุกตำแหน่งเลยวะแล้วมันออกจากเมืองไม่ได้
แล้วก็จะตายทีละคน
แล้วก็ตายทีละตัวไงง่ายๆแค่นั้นแหละแล้วก็จบเกมไม่
เฮ้ย
แม่มึงกูยิงหัวมึงนะ
โอ้โหโอ้โหมันยิงกูมันยิงกู มันอยู่ไหนวะ
นั่นนี่มันยิงมาจากไหนวะ
มันอยู่ในซอกประตูเว้ย
อ๋อเห็นละ ตรงนั้นแน่ๆ
เล็กก็อยู่ไหนวะเล็กเห็นวะ
โอ้มันเปิดประตู
ตึก
ไม่เห็น
มานิด
ส้มปะ
อ่ะ
นึงใช่ไหมแล้วมันก็แง้มใช่ป่ะ
ใช่
โอ้
เฮ้ย
แม่งโคตรเล่นเหลี่ยมเลยซาด
ว้าว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยมีแล้วมึงไปทำรถความหาแม่
ไม่โอ้ย
เออ
เฮ้ยโอ้โห
ยังโหด
โดนโดนอยู่ในประตูอีกตัวหนึ่ง
มือสไน กูระดับโลก
จริงอันดับหนึ่ง
World class
มันยิงกูจากไหนวะ
ใครโอ้ยอยู่ข้างบนนู้น ไอพี่มึงดูนี่นะมึงดู
บนไหน
mark สองมึงดู mark สอง บนภูเขานู้น
เฮ้ยเชียปิดประตูหาแม่
มึงเห็นนะบนภูเขาสุดนู้น
ไอ้เหี้ยมันยิงแม่นเกินไปปะเนี่ย
เออยิงมาจากตรงนู้นเลย
เห็นป่ะบนภูเขาสุดนู้น
เห็นแล้ว
บนภูเขาสุดนู้น
โอ้ย อุ้ย
โอ้เห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วโคตรไกลเลย
อุ้ยเกือบเข้าหัวไอ้สัตว์
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
มันยิงไกลจังวะ
ว้าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเย็ดไว้
จัง
กลับมาละ มาเลยแม่ กูพันแผลด่วน
กูไม่เชื่อ
แม่ระยะนี่แรงลมขนาดนี้
ยิงสวนดูดิ
แรงลม
ยิงลูกซองพ่อมึง
ขนาดนี้
พระนเรศวรเหรอ
ยัดแม่เจอกูวินเชสเตอ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
เทคลาสไดรฟ์
ไอ้เชี่ยเล็กโคตรโง่เลยผีมันเข้าไปหามึงแล้ว
ปีมึงตายแน่
ตายแน่
เฮ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
ไม่รู้ว่ามีไอพีอยู่ใช่ไหม
ไม่มี
เออดี อีกไอ้ภูมิ
โอ้ยกูโดนแฟนกูโดนแฟน
ชาร์จชาร์จชาร์จบูม
กูรอดักอยู่ข้างนอกเกมมึงแพ้คนเดียว
อ๋อมัน
มันมีคนอื่นกำลังจะเข้ามาอีกเว้ย
ไม่มีอันนี้กูมาพี่อันนี้กูมา
ถ้ามันวิ่งอ้อมมากูจะได้ดักเลย
เฮ้ยอ๋อมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในอยู่กับพี่อะ
เออมันเหลือ อยู่หน้ากูนะอยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
เห็นไหมมันมี คนมาหามึงอีกคนด้วยว่าแล้วเชียว
เออกูเจอแล้ว เอาไปยิงเลยพี่เอาไปยิงเลย นั่นแหละขวามือ
ลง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 
เออ
สวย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 
ลงลง โอ้
อุ้ย
ย
โอ้
โอ้
ย
ย เอล
กูยิงหัว
บูม
ถ้าทางกูต้องคมๆแล้วล่ะ
1-1มึงวิ่งมา1-1 กันมาเลย
หนึ่งหนึ่ง มึงคมกว่าบูมมึงคมกว่า
แน่นอน
มันอยู่ไหนวะ
ถ้ากูกระโดดลงไปกูตายกูเห็นมันละ
อ๋อ กูเห็นมาแล้วมันอยู่หลังรถ
มันอยู่หลังรถไป
เออมึงวิ่งมาทางกูมึงสามารถชุบกูได้ ชุบได้นะสองเลย
ใช่ใช่ชุบได้ชุบได้ชุบได้
กระโดดลงไปก็ตาย
ไม่ วิ่งมาได้วิ่งมาได้เชื่อกู
Behind body
บูมมึงเห็นทางที่กูหันหัวไปปะ วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
High body กูเห็นมันกำลังนั่นแหละกูเปลี่ยนเป็น full auto ละ
หมายเช็ดแม่มันไปไหนแล้ววะ
เออมันตายพร้อมกันหมดเลยอะกล่องหายหมดเลย
มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้
น่าจะโดนยิงตายไปแล้ววะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับเหลี่ยมนี้เลยมีชุบได้ชุบได้
ยิงตายหมดแล้วมาโดนยิงตายหมดแล้ว
ใช่เหรอมันโดนยิงตายเหรอ
เออก็เมื่อกี้กล่อง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนดิ
มันกลายเป็นกล่องพร้อมกันอะ
ไม่โดนไม่โดนเงียบก่อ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 นไหม
มันเหลืออยู่ตัวนึงพี่
โอเค
ชุบกูชุบกู
เฮ้ยทำไมชุดหมีกูครอบคลุม
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเดี๋ยวกู cover ให้
เอ้า
อุ้ยมียาเดี๋ยวรอเก็บจากศพมันแล้วกัน
เชื่อ ศพเล็กเหรอ
ไอ้เหี้ยกับกูอะ
เยี่ยหมวกมึงน่ารักจังวะบูม
เฮ้ยกูเก็บของนะ
นักวิทยาศาสตร์
เออมุดเก็บ
เฮ้ยมียาอยู่ เอ้ยมีคุณแปดเอาไหมในศพอ่ะ
โอ้จริงดิไอเล็กเหรอ
มึงลองมาเก็บ
ขอไอเล็ก
นี่มาเก็บ
เชี่ยกูอยากลากคมๆบ้าง ขโมยแล้ว ไอเล็กนี่ปืนมึงเหรอ
เออปืนโง่
เออลูกซองคนเหล็กกูตายหมด
แล้วเล็กทำอะไรต่อ
กู
นั่ง
คานไปได้ไหมมึง
อย่าเป็นโค้ด
ว่ากูคานไปได้ปะ
เอางั้นเหรอ
กูอยากไปดูศพมันอ่ะ
ได้ กูเล็งให้อยู่กูเล็งให้อยู่
โอเคกู
แล้วไอ้เหี้ยตัวนั้นมันไปไหนแล้ว
ถึงแล้วกูถึงแล้ว
ใช่ตัวนั้นมันไปไหนแล้ววะ
เออไอตัวที่แม่งยิงกับกูเมื่อกี้
เฮ้ยบูมเห็นแมลงสาบมันอะอยู่ตรงปั๊ม
เออตรงนี้มีเก็บเสียงสไนอ่ะไม่ใช่ปะ
กูอยากได้แค่.45ว่ะ
จุด 45ใช่ปะ
มี S S มี SKS พร้อมเก็บเสียงสไนเลยอ่ะ
เออบูมอ่ะ
กูเก็บไปนะ
60ไอ้เหี้ยศพนี้มันว่าไงวะ
ลูกห้าเต็มเลยเว้ย
โอ้ยเหี้ยศพนี้ แลมปัด โอ้ยจุด45ก็มี AK
เออ.45มาแบ่งกู
กูเก็บระเบิดก่อนไอ้เหี้ยระเบิดเยอะมาก เชี่ยอะไรวะเนี่ย อ่ะสไนคอมเพนสไน โฮโลใครเอาโฮโลมั้ง
ไม่ได้ใช้ว่ะ
มันตึงยังวะ สถานการณ์ตึงเครียดมาก
ติด
แล้วเราจะวิ่งเข้าวงกันยังไงวะ เฮ้ยโอ้
เดี๋ยวกูทำรถคว่ำไปแล้วโอ้โหโทษ
รถขับมาวะ
เฮ้ยมันต้องไม่รู้แน่ๆมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
เฮ้ย ใช่ ถ้ามันจอดนี่มันโดนเยียดโหด
<laughs>
โอ
เฮ้ยยังยิงอ้ยู่ยิงอยู่
ยัง มีเฮียนี่ยังอยู่อีกเหรอ ไอ้เฮียนี่อยู่บนอ๋อนั่นเห็นป่ะไอ้บูมเห็นป่ะ
ไหน
นั่นตึก335 มันน่าจะต้องวิ่ง
ตึก 303
335เห็นป่ะเล็งกูยิงเอง
ว้าว
ว้าวว้าวคานเข้ามาคานมาทางนี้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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มุมนี้ได้มุมนี้ได้มุมตรงนี้ดิกับกูดิ
กูตายดิ
กูเองกูชุบได้กูชุบได้
ตาย มันก็มาชุบหลังกูดิเนี่ยชุบหลังกูดิ
ชุบ
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยใครทิ้งถังน้ำมันไปเนี่ย
เอ้า
ใครทิ้งถังน้ำมันไปเนี่ยใครทิ้งถังน้ำมัน ใครทิ้งถังน้ำมัน
มันยิงไม่ใช่เรา
มันยิงอะมันยิง
โคตรแท็กติก
ไม่
มันยิง ฝีมือจริงๆ
ไอ้ยังใครทิ้งถังน้ำมันเอาไว้
ระดับประกาศ
ไอ้เหี้ยตายโคตรอนาถาเลย what the fuck มาดมศพละ
damage เยอะ
เฮ้ยใครทิ้งถังน้ำมันเอาไว้